ลูกนะครับเนาะผมกับบ่สามารถที่จะซื้อได้ครับแต่ผมซื้อต้นพันธุ์มาปลูกได้นะครับเนาะตอนนี้กำลังดูแลอย่างเต็มที่ครับโอ้เนื้อเนี่ยบ่ต้องห่วงเลยครับตอนนี้นะครับเนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับการรับซื้อครับผมสมซื้อนะครับเนาะ ครับผมรอทุเรียนนายุงด้วยครับได้อีกบ่โดนนะครับเนาะก็จะได้สัมผัสลิ้มรสนะครับเนาะตอนนี้ก็ออกหลายสวนครับผมออกหลายสวนทุเรียนเพ่นรอบไก่ครับผมเอามาให้เบิ่งนะครับเนาะ เอฟ ซี เพิ่นฝากทุเรียนมาให้นะครับเนาะก็ได้ ปอกแต่เศร้าเลยนะครับเนาะปอกแต่เศร้าเมื่อวานนี้กับบ่ทันมีกินเอาซื้อมาเลี้ยงสารลูกหนึ่งเนาะครับเนาะกะ โอ้โหราคาแตะต้อง ยากเลยนะครับเนาะแต่ว่ากับพ่อซื้อได้อยู่ดอกครับสูง อ่าแต่ราคาก็สูงเด้อครับตามท้องตลาดก็ได้แต่ก็บ่เป็นหยังครับผมปลูกไว้กินนะครับเนาะราคาสูงๆครับอย่างเช่นอ่าก้านยาวลิ้นจี่นะเนี่ยนะครับตัวนี้ก็เช่นรอบไก่ครับผมเอามาให้เบิ่งนะครับเนาะ เอฟ ซี เพิ่นฝากทุเรียนมาให้นะครับเนาะก็ได้ ปอกแต่เศร้าเลยนะครับเนาะปอกแต่เศร้าเมื่อวานนี้กับบ่ทันมีกินพอครับขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับการรับชมตอนนี้ครับผมขอบคุณครับ นะครับเนาะว่าทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษมาฮอดเพิ่นฝากมาให้ครับด้วยความคิดฮอดคิดถึงครับผมก็ขอขอบคุณหลายๆครับสำหรับอ่า สวัสดีครับผมมือนี้ครับมาปอกทุเรียนครับผู้ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้ครับจากอำเภอขุนหาญครับพี่น้องที่ติดตามกันก็จะรู้ดีหนาเนาะครับเนาะแต่เนื้อทางในนี่บ่ต้องห่วงเลยครับความอร่อยอร่อยของทุเรียนมูซังคิงนะครับเนาะซอยกันนะครับเด้อนี้ครับผมปอกบ่เป็นครับผมผมขอครับขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับการรับชมตอนนี้ครับผมขอบคุณครับ นี่ราคาสูงมากเลยครับปี๊ดเลยครับผมผมไปเมื่อวานนี้ครับเนาะอ่ะ ครับผมปอกกะยังบ่ทันเป็นแล้วก็ยังบ่ทันเก่งเออดึงจังไดก็ดึงบ่ออกใส่ตีนใส่มือพุ่นละครับผมกลัวจะดึงออกได้นะครับเนาะน่าจะเป็นทุเรียนสาวครับผมพอเปลือกมันผมนี่ครับผมปอกให้เบิ่งกันเด้อครับเด้อ ครับผม ดีใจครับผมเพื่อนๆพี่น้องนะครับเนาะเพิ่น อุตส่าห์ส่งมาให้นะครับเนาะนะทุเรียนมาให้เนาะครับเนาะ ครับผมรอทุเรียนนายุงก่อนเด้อครับเด้อทุเรียนนายุงออกมือใดนะครับเนาะก็จะส่งย้อนกลับคืนไปให้เนาะครับเนาะหนาเนาะครับเนาะแต่เนื้อทางในนี่บ่ต้องห่วงเลยครับความอร่อยอร่อยของทุเรียนมูซังคิงนะครับเนาะซอยกันนะครับเด้อนี้ครับผมบอกบ่เป็นครับผมผมขอครับขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับการรับชมตอนนี้ครับผมขอบคุณครับ ทุเรียนมาให้เนาะครับเนาะ ครับผมรอทุเรียนนายุงก่อนเด้อครับเด้อทุเรียนนายุงออกมือใดนะครับเนาะก็จะส่งย้อนกลับคืนไปให้เนาะครับเนาะครับผมปอกกะยังบ่ทันเป็นแล้วก็ยังบ่ทันเก่งเออดึงจังไดก็ดึงบ่ออกใส่ตีนใส่มือพุ่นละครับผมกลัวจะดึงออกได้นะครับเนาะน่าจะเป็นทุเรียนสาวครับผมพอเปลือกมันขอบคุณหลายๆเด้อครับที่นะครับมอบทุเรียนมาให้ครับมื้อนี้ก็ปอกครับมือไม่ฮัดครับทุเรียนมาให้เนาะครับเนาะ ครับผมรอทุเรียนนายุงก่อนเด้อครับเด้อทุเรียนนายุงออกมือใดนะครับเนาะก็จะส่งย้อนกลับคืนไปให้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับผมมือนี้ครับมาปอกทุเรียนครับทุ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้ครับจากอำเภอขุนหาญครับพี่น้องที่ติดตามกันก็จะรู้ดีเพ่นรอบไก่ครับผมเอามาให้เบิ่งนะครับเนาะ เอฟ ซี เพิ่นฝากทุเรียนมาให้นะครับเนาะก็ได้ ปอกแต่เช้าๆเลยนะครับเนาะปอกแต่เช้าเมื่อวานนี่กับบ่ทันมีกลิ่นหนาเนาะครับเนาะแต่เนื้อข้างในนี่บ่ต้องห่วงเลยครับความอร่อยอร่อยของทุเรียนมูซังคิงนะครับเนาะอื้อซอยกันนะครับเด้อนี้ครับผมปอกบ่เป็นครับผมกันครับผมกันยาวลิ้นจีนี่ก็โหราคาบ่ต้องห่วงเลยครับแต่ต้องบ่ได้เลยครับเนาะสำหรับชาวลาดย่างหนาเนาะครับเนาะแต่เนื้อข้างในนี่บ่ต้องห่วงเลยครับความอร่อยอร่อยของทุเรียนมูซังคิงนะครับเนาะอื้อซอยกันนะครับเด้อนี้ครับผมปอกบ่เป็นครับผม สวัสดีครับผมมือนี้ครับมาปอกทุเรียนครับทุ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้ครับจากอำเภอขุนหาญครับพี่น้องที่ติดตามกันก็จะรู้ดีอ่าแต่ราคาก็สูงเด้อครับตามท้องตลาดก็ได้แต่ก็บ่เป็นหยังครับผมปลูกไว้กินนะครับเนาะอืมราคาสูงๆครับอย่างเช่นอ่าก้านยาวลิ้นจี่นะเนี่ยนะครับตัวนี้ก็คือผมนี่ครับผมปอกให้เบิ่งกันเด้อครับเด้อ ครับผม ก็ดีใจครับผมเพื่อนๆพี่น้องนะครับเนาะเพิ่น อุตส่าห์ส่งมาให้นะครับเนาะนะครับเนาะว่าทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษมาฮอดเพิ่นฝากมาให้ครับด้วยความคิดฮอดคิดถึงครับผมก็ขอขอบคุณหลายๆครับสำหรับอ่า น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากพี่สมใจดีนะครับเนาะมอบให้ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อนี่ครับเนื้อสวยดีบ่ครับสวยงามครับผม สมซื้อชมครับผมพี่น้องของเรานะครับเนาะที่เยี่ยมชมแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับเนาะเห็นบ่ครับสวยงามดีครับผมคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงซ้ำนี่ได้ได้ได้ซ้ำนี่ครับพอได้หอมปากหอมครับผมปอกกะยังบ่ทันเป็นแล้วก็ยังบ่ทันเก่งเออดึงจังไดก็ดึงบ่ออกใส่ตีนใส่มือพุ่นละครับผมกลัวจะดึงออกได้นะครับเนาะน่าจะเป็นทุเรียนสาวครับผมพอเปลือกมันทุเรียนมาให้เนาะครับเนาะ ครับผมรอทุเรียนนายุงก่อนเด้อครับเด้อทุเรียนนายุงออกมือใดนะครับเนาะก็จะส่งย้อนกลับคืนไปให้เนาะครับเนาะครับผมสมซื่อนะครับเนาะ ครับผมรอทุเรียนนายุงด้วยครับได้อีกบ่โดนนะครับเนาะก็จะได้สัมผัสลิ้มรสนะครับเนาะตอนนี้ก็ออกหลายสวนครับผมออกหลายสวนทุเรียนแต่ว่าก็ อ่ะเนื้อรวมละครับผมเนื้อรวมข้างในกับซิมเบิงอืมโอเคครับผ่านนะครับเนาะตรงนี้อร่อยดีครับผมนี่ก็คือคอนเทนต์ ทุเรียนภูเขาไฟนะครับเนาะเพิ่นนำมาฝากนะครับเนาะน่าจะเป็นหมูสังคิงครับเนื้อเหลืองครับละมุนนะครับเนาะขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่ฝากขอครับขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับการรับชมตอนนี้ครับผมขอบคุณครับ หนาเนาะครับเนาะแต่เนื้อข้างในนี่บ่ต้องห่วงเลยครับความอร่อยอร่อยของทุเรียนมูซังคิงนะครับเนาะอื้อซอยกันนะครับเด้อนี้ครับผมปอกบ่เป็นครับผมครับมื้อนี้ก็ออกกินออกมาเล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะกะ กะพอดีครับละมุนครับยังบ่สุกครับมื้อนี้ก็ออกกินออกมาเล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะกะ กะพอดีครับละมุนครับยังบ่สุกขอครับขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับการรับชมตอนนี้ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่นะครับมอบทุเรียนมาให้ครับมื้อนี้ก็ปอกครับมือไม่ฮัดครับตัวนี้ราคาสูงมากเลยครับปี๊ดเลยครับผมผมไปเมื่อวานนี้ครับเนาะอ่ะก็ ชมครับผมพี่น้องของเรานะครับเนาะที่เยี่ยมชมแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับเนาะเห็นป่ะครับสวยงามดีครับผมคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงซ้ำนี่ได้ได้ได้ซ้ำนี่ครับพอได้หอมปากหอมครับมื้อนี้ก็ออกกินออกมาเล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะกะ กะพอดีครับละมุนครับยังบ่สุกกันครับผมกันยาวลิ้นจี่นี่ก็โอ้โหราคาบ่ต้องห่วงเลยครับแตะต้องบ่ได้เลยครับเนาะสำหรับชาวลาดยางตัวนี้ราคาสูงมากเลยครับปี๊ดเลยครับผมผมไปเมื่อวานนี้ครับเนาะอ่ะกะแล้วลูกนะครับเนาะผมกับบ่สามารถที่จะซื้อได้ครับแต่ผมซื้อต้นพันธุ์มาปลูกได้นะครับเนาะตอนนี้กำลังดูแลอย่างเต็มที่ครับโอ้เนื้อเนี่ยบ่ต้องห่วงเลยครับตอนนี้นะครับเนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับการรับถุงริ้วเลยครับเนาะแต่หาได้ทุเรียนอ่อนมาน่าจะเศร้าใจนะครับเนาะกับบ่เป็นหยังครับผมตอนนี้นะครับเนาะเห็นบ่ครับเนื้อเนื้อนี่บ่ต้องห่วงครับแน่นเปี้ยครับผมข้างในนะครับเนาะของหมูซังจินนี่ครับเนาะหานั้นแล้วผมก็คือเอานะครับเนาะผมก็เอามาปลูกไว้ที่กันครับเพื่อที่จะได้กินนะครับเนาะอืมให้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 ได้ลิ้มรสนะครับเนาะราคาสูงๆครับลูกละหมื่นสองหมื่นลูกละหมื่นสองหมื่นสามนะครับแต่ว่ากะ อ่ะเนื้อรวมละครับผมเนื้อรวมข้างในครับซิมเบิงอืมโอเคครับผ่านนะครับเนาะตรงนี้อร่อยดีครับผมนี่ก็คือคอนเทนต์นะครับเนาะวัตถุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษมาฮอดเพิ่นฝากมาให้ครับด้วยความคิดฮอดคิดถึงครับผมก็ขอขอบคุณหลายๆครับสำหรับอ่า นี่ครับมื้อนี้ก็ออกกินออกมาเล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะกะกะพอดีครับละมุนครับยังบ่สุก สวัสดีครับผมมื้อนี้ครับมาปอกทุเรียนครับผู้ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้ครับจากอำเภอขุนหาญครับพี่น้องที่ติดตามกันก็จะรู้ดีเลยปลูกไว้ประมาณอ่าเท่าไหร่ครับประมาณ ยี่สิบห้าต้นครับผมหมูซังคิงล้วนๆเลยครับผมเพราะว่าผมหมักเนื้อมันนะครับเนาะมันจะสวยดีครับผม ทุเรียนภูเขาไฟนะครับเนาะเพิ่นนำมาฝากนะครับเนาะน่าจะเป็นหมูซังคิงครับเนื้อเหลืองครับละมุนนะครับเนาะขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่ฝากขอครับขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับการรับชมตอนนี้ครับผมขอบคุณครับ ดีนะครับเนาะเนื้อแน่นดีครับผมสวยงามมากเลยครับสม สมซื้อครับสมซื้อทุเรียนภูเขาไฟครับผมเอามาให้เบิ้งครับแล้วลูกนะครับเนาะผมกับบ่สามารถที่จะซื้อได้ครับแต่ผมซื้อต้นพันธุ์มาปลูกได้นะครับเนาะตอนนี้กำลังดูแลอย่างเต็มที่ครับโอ้เนื้อเนี่ยบ่ต้องห่วงเลยครับตอนนี้นะครับเนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับการรับเลยปลูกไว้ประมาณอ่าเท่าไหร่ครับประมาณ ยี่สิบห้าต้นครับผมหมูซังคิงล้วนๆเลยครับผมเพราะว่าผมหมักเนื้อมันนะครับเนาะมันจะสวยดีครับผมชมครับผมพี่น้องของเรานะครับเนาะที่เยี่ยมชมแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับเนาะเห็นป่ะครับสวยงามดีครับผมคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงซ้ำนี่ได้ได้ได้ซ้ำนี่ครับพอได้หอมปากหอมคือเอานะครับเนาะผมก็เอามาปลูกไว้ที่กันครับเพื่อที่จะได้กินนะครับเนาะอืมให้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 ได้ลิ้มรสนะครับเนาะราคาสูงๆครับลูกละหมื่นสองหมื่นลูกละหมื่นสองหมื่นสามนะครับนะครับเนาะวัตถุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษมาฮอดเพิ่นฝากมาให้ครับด้วยความคิดฮอดคิดถึงครับผมก็ขอขอบคุณหลายๆครับสำหรับอ่า ทุเรียนมาให้เนาะครับเนาะ ครับผมรอทุเรียนนายุงก่อนเด้อครับเด้อทุเรียนนายุงออกมือใดนะครับเนาะก็จะส่งย้อนกลับคืนไปให้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับผมมือนี้ครับมาปอกทุเรียนครับผู้ เอฟ ซี เป็นฝากมาให้ครับจากอำเภอขุนหาญครับพี่น้องที่ติดตามกันก็จะรู้ดีได้ว่ากะ อ่ะเนื้อรวมละครับผมเนื้อรวมข้างในครับซิมเบิงอืมโอเคครับผ่านนะครับน้องตรงนี้อร่อยดีครับผมนี่ก็คือคอนเทนต์รอบไก่ครับผมเอามาให้เบิ่งนะครับน้อง เอฟ ซี เป็นฝากทุเรียนมาให้นะครับน้องก็ได้ บอกแต่เศร้าๆเลยนะครับเนาะบอกแต่เศร้าเมื่อวานนี้กับบ่ทันมีกิน ทุเรียนภูเขาไฟนะครับน้องเพิ่นนำมาฝากนะครับน้องน่าจะเป็นหมูสังคิงครับเนื้อเหลืองครับละมุนนะครับเนาะขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่ฝากเละดีนะครับเนาะเนื้อแน่นดีครับผมสวยงามมากเลยครับสม สมซื่อครับสมซื่อทุเรียนภูเขาไฟครับผมเอามาให้เบิ้งครับตัวนี้ราคาสูงมากเลยครับปี๊ดเลย